เสร็จแล้วก็ได้หน้าตาประมาณนี้เนาะ ปลาทรายแดงนึ่ง บ๊วย ใส่น้ำกระเทียมดองด้วย ลองทำดูครับเพื่อนๆอร่อยนะ อร่อยมาก กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด วันนี้ก็ จะเป็นเมนู ปลาทะเลเหมือนเดิมมันช่วงมีปลาช่วงนี้ ก็น้ำจิ้มจะเป็นตัวเดิมนะ พริกขี้หนูสดแล้วก็ ใส่พริกแห้งแล้วก็ปรุงรสตามชอบ มะนาวน้ำปลาอะไรก็ใส่ไป นี่ก็ ปลาแดง FC หลายคนบอกนะเดี๋ยวหก ไม่หกนะกะถูกเป็นปลาแดงปลาแดงนึ่ง ก็ คลิปอันนี้ ไม่น่าต้องกินให้ดูเนาะ แต่จริงๆแล้ว มันอร่อยโดยธรรมชาติของปลาแดงอะ อร่อยมากเลย นี่มีน้ำเพราะเป็นน้ำเครื่องปรุง เนาะเป็นน้ำเครื่องปรุงก็ ใส่คุกคิกแต่นี่มัน น้ำมันจะเยอะไปหน่อย มันต้องมี น้ำจิ้มนะน้ำจิ้มตาม มีน้ำจิ้มตามแล้วดีก็มีพริกลูกโดดอะไรโรย ไปพอประมาณ ก็ ไม่ต้องไปแบบเป๊ะๆรายละเอียด ไอ้พวกปลาพวกกับข้าวอะเราก็ดัดแปลงเอาบ้าง ตามเหตุการณ์ตามสมควร เอาไอ้เป๊ะไปมันก็ บางพื้นที่วัตถุดิบก็ไม่เหมือนกัน อย่างของน้าอยู่ทะเลอะ วัตถุดิบมีครบ ของปลาส่วนมากจะราคาก็ไม่สูงนัก แล้วหามาได้ก็ค่อนข้างสด มีคนรู้จักกันอะไรกันเนี้ย แม่ค้าก็เป็นคนบางทีญาติๆเขาไปหา เขาก็ทักมา ตาม โซเชียลต่างๆ เอาไหมเอาหนันไหมนี่ไหมมันนี่มี ไอ้นั่นไอ้นี่ เราก็มีของสดกินตลอด เพราะว่า ถามของไม่สดอ่ะก็กินอย่างปลาเค็มอย่างปลา หามา 3-4 วันเงี้ยก็กินนะก็กินแต่แบบ บางทีอาจจะ กินน้อยหน่อยซื้อน้อยหน่อยเงี้ย บางอย่างราคาไปกี่สิบบาทล็อกโล10 บาทตัวเบลอบลา ก็แล้วแต่ เราจะหามาได้ บางทีเขาขายราคาสูงนะก็เราก็ซื้อไม่ไหว เพราะเรากินก็ราคาไม่สูงเน้นเป็นแบบธรรมชาติ หามาเองธรรมชาติ จะไปกินแต่ผัก กวางตุ้งผักบุ้งคะน้าอะไรเนาะมันเป็นเรื่องราวของเขาก็ไม่อยากจะกินเท่าไหร่เอ้ยทำไมน้าไม่กินผัก ก็ผักพวกนี้มันปลูกกันเนาะเขาอยากได้กำไรเขาก็ต้องมี ตัวยามีสารเคมีมีอะไรก็เป็นเรื่องราวของเขา แต่เราชอบของธรรมชาติอย่างผักเนี้ย ตามฤดูกาลผักกวางตุ้งผักบุ้งคะน้า ผักหวาน ผักอะไร เรียกไม่ค่อยถูกอะ แต้วใบสะเม็ดพวกเนี้ยมันของธรรมชาติอะตามฤดูกาลเนี้ยมันจะดี แต่ถ้าเลือกไม่ได้ก็ เราก็กินมันน้อยหน่อยเนาะ ที่เขาเลี้ยงเขาปลูกอะไรนะมันน้อยหน่อย แต่ตลาดมีในส่วนของผักที่เป็นแบบเขาหามาแบบ เขาไปเก็บตามป่าตามอะไรอย่างเงี้ยมันก็มี เราก็หาดูเอาเจ้า ที่เขาหามา ก็ต้องอยู่ที่เราอะ ไปหาของ โอ้โหกะหล่ำปีคะน้าผักกาดเนี้ย ส่วนมากเขาก็ทำเป็นอาชีพเนาะเราก็ไปว่าเขาไม่ได้ เราก็ซื้อในสิ่งที่ เราชอบ ในส่วนของปลาน้ำจืดปลาทะเลเงี้ยปลาน้ำจืดก็กินปลา น้าก็กินปลาน้ำจืดอะแต่กินเป็นบางอย่างบางอย่างคือครอบครัวอยู่หลายคนเนาะเราจะมากินคนเดียวก็แรงไง เราก็กินเท่าที่เราแบบให้มันถูกใจทุกคนอะ เนาะไปกินเอาคนเดียวไม่ได้ แต่ของทะเลอะ มันเยอะจริงที่จันทร์อะ ส่วนมากเขาก็ขายลักษณะเนี้ยเป็นของทะเลเราก็เลือกซื้อเอาที่เราถูกใจราคาไม่สูงนักตามกระเป๋าเราตามกำลังซื้อของเรา <coughs> อย่าไปกินแบบเวอร์วังอลังการแบบเจ้าสัวก็ไม่ได้เรามนุษย์เงินเดือนเราไม่ได้ มีรายได้มากมายขนาดนั้นเนาะ ก็เลือกซื้อเอาแต่ธรรมชาติที่นำเสนอเนี่ยก็คือไม่เลี้ยงแน่นอนเป็นธรรมชาติแบบ เขาหามาเอง เราก็ กันเองอะซื้อกันเอง อย่างปลาแดงเนี่ยเขามีเขาก็ทักมาอ้าวนะลุง มีเนี่ยปลาแดงเอาเอา อ้าวปลาแดงปลาน้ำตื้นเราก็อ่ะเอาหน่อย ปลาโอปลาทูพวกเนี้ย ปลาแดงไม่มีเลี้ยงอะยังไงก็ไม่มีเลี้ยง ยังไม่มีที่จะมาจากกรมประมงว่ามีเลี้ยงยัง หมึกพวกนี้ยังเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติให้เราพอได้กินได้ อะไรอยู่ มุมกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเดี๋ยวหน้าขยับแป๊บ คืออยากนำเสนอคือมันเป็นของธรรมชาติ แล้วก็เลือกซื้อเลือกกินเลือกหาเลือกทานกัน เพราะว่าของพวกนี้ บางที่บางพื้นถิ่นก็มันไม่เหมือนกันนะเนาะบางคนก็ไม่รู้จักบางคนก็รู้ แต่ก็หากินไม่ได้อะไรเงี้ยเผื่อเจอ ก็จะได้หากินของที่มัน ถูกใจ ในส่วนของน้า ก็มีอยู่เรื่อยๆ <laughs> ของทะเลเนาะ เรา ลูกทะเลเราหากินได้ตลอด ของพวกเนี้ย มันอยู่ที่เราเลย จริงๆแล้วอยากทำกลางวันอะแต่คลิปอะ เช้ามาไปทำงานเย็นมากลับทำทีทำงานอะ มันต้องทำกลางคืนอย่างเดียวอะ ก็เกรงใจ FC นะ อุตส่าห์ช่วยติดตามช่วยกด ไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ เช้าทำงานเย็นก็กลับเงี้ยเย็นก็คือมืด เย็นคือมืดแล้วคือมืดอย่างเงี้ยแล้วก็มาทำคลิปอย่างเงี้ย ก็ต้องขอโทษขออภัยนะเพราะว่า ภารกิจแต่ละคนมันไม่เหมือนกันโดยเฉพาะของน้ามัน <laughs> เป็นลักษณะนี้จริงๆเลย เราไม่มีเวลาว่างมากมายเป็นมนุษย์เงินเดือนนะมันก็ต้อง 7-8 ชั่วโมงแล้วก็ ต้องมีเวลาให้ครอบครัวบ้างเราจะมาทำอย่างนี้อย่างเดียวไม่ได้ เพราะว่า ในสิ่งที่เราทำก็คือเราทำ เป็นเสริม แต่ก็ตั้งใจทำนะไม่ทำเล่นๆแบบ ที่เขาทำกันทั่วไปก็คือทำจริงๆไม่ทำเล่นๆก็ คลิปนี้ก็ส่วนมากจะเป็นสาระแบบนี้เนาะ ก็ ต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆ FC น้องๆหลาน เพื่อนๆพี่ๆเนาะที่อุตส่าห์ดูคลิปนะส่วนมากก็ดูจบแหละ ก็เท่าที่สังเกตเนาะดูจบไม่จบก็ไม่เป็นไรก็ ต้องขอบคุณจริงๆ ที่อุตส่าห์ดูอุตส่าห์ติดตาม คลิปดีๆต่อไป น้าก็จะนำเสนอคลิปดีต่อไปเนาะขอบคุณมากครับผม